ครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ ชกหมัดตรงภาคพิเศษ ครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ เราได้มาออกอากาศกัน ในค่ำคืนของวันพิเศษพิเศษกับคุณอาคมซิดนีย์นะครับ ครับค่ำคืนนี้ครับ เราก็จะมาคุยในเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ เป็นการกระทำของทูต และกงสุลในต่างประเทศ เดี๋ยวคุณอาคมจะมาคุยกับเราในเรื่องนี้ครับ ใช้เวลาพอสมควรครับและก็ติดตามด้วย โผ การโยกย้ายทหารสักนิดหน่อยครับ และยังมีเรื่องจิปาถะ บางเรื่องที่นำเสนอครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอสวัสดีกับคุณอาคมเลยครับเพราะว่าท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอาคมครับ
เออหวัดดีคุณวุฒิชัย
ครับ
ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะกลับบ้านเก่าเนี่ย
ครับ
เออเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมต่อสู้กันยาวนานมาขนาดนี้
มันก็มีบ้างนะครับแต่ว่ากำลังใจเราเกินร้อย มันก็เลยทำให้ไม่เหนื่อยครับ
เออก็ดีแล้วเกียรดีแล้วพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยมันมันปัญหาเนี่ยสุขภาพเนี่ย ก็สู้มากี่ปีแล้วเกือบสิบปีแล้วนี่นะใช่ไหมแต่ละคนก็มีปัญหา
ครับ
มันก็วัยก็เพิ่มพูนขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไร ไอ้วัยมันก็เยอะขึ้นก็เยอะขึ้นทุกปีอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่กำลังใจของเราเนี่ยกลับรู้สึกว่าฮึกเหิมมากขึ้นกว่าเก่าด้วยซ้ำ คือจริงๆแล้ว ไอ้พวกที่มันบ้าอำนาจเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนี้ ไอ้อำนาจเนี่ยที่พวกมัน ได้มาเนี่ยได้มา โดยไม่สุจริตเนี่ยผมถือว่าเป็นอำนาจของคนพาลนะคือ ไม่เดินตามกติกาไม่เดินตามกฎบัตร กฎหมายใช่ไหมฮะ คิดจะยึดอำนาจอย่ายึดตามอำเภอใจ นะเพื่อให้ได้มา ตามที่ตัวเองต้องการ และทีนี้การได้อำนาจมาเนี่ยอย่างชนิดไม่มีความเมตตาเนี่ยพวกนี้เนี่ย คุณวุฒิไซคอยดูนะ มันเป็นอำนาจที่ ไม่อยู่ จีรังยั่งยืนหรอกเดี๋ยวมันก็ไป ถูกไหม
ครับ
เพราะเป็นเป็น อำนาจที่มันขาดเมตตา ก็ก็ไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะมาคุยกัน เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเคย เป็นข่าวอยู่ พักหนึ่งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ คิด ไกลถึงขั้นว่าเอ๊ะ นี่มันเป็นนโยบายของกระทรวงต่างประเทศหรือเปล่า ไม่ทราบคุณวุฒิไซทราบข่าวไหมไอ้กปปสนี่อะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ผมต้องมาพูดอีกที เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่บังเอิญหรอกครับ มันเกิดขึ้นที่อังกฤษใช่ไหมคุณโรสก็โดนเกิดขึ้นที่เยอรมันอะไรต่ออะไรสวีเดนก็ออกมาขับเคลื่อนด่าทอในพวกกันเอง โดยเฉพาะคุณทักษิณ คุณชูพงษ์ นะฮะคุณอเนกคุณ เชียงดิน นะฮะคุณวุฒิไซโดนด้วยไหมฮะ
โดนหมดแล้วครับ
ใช่ไหมแต่โชคดีอย่างมันเหลือผมนะ ผมเป็นคนอย่างนี้คุณวุฒิไซ ชอบ กันเท้าไปหาเสี้ยน ความจริงผมโดนเนี่ยนะบน Facebook เนี่ยด่าทอหยาบหยาบคล้ายๆด่าไปถึงบรรพบุรุษด่าสาบเสียเทเสียเนี่ย แต่ความจริงผมก็ไม่เคยลบทิ้งนะ คือปล่อยคาไว้บน Facebook อย่างเงี้ยเพื่อให้พี่น้องแฟนๆได้เห็นได้ดูกันอย่างชัดๆเนี่ย ว่าพฤติกรรมของพวกมัน มันมีแต่ความสกปรกมีแต่ความหยาบคายมีแต่ความก้าวร้าว และมีลักษณะของการพูดจาที่ หาเรื่อง แบบคนพาลใช่ไหมฮะ
ครับ
จนกระทั่ง Facebook ของผมโดนล่มไปเพราะว่ามันใช้พวกมาก report เข้าไป ผมเปิด Facebook ขึ้นมาใหม่โอ้โหนี่ส่งโถขี้ <laughs> โถส้วม เนี่ยผมไม่ลบทิ้งนะปล่อยทิ้งไว้สามสี่วันให้คนเขาดูกัน ว่านี่เป็นฝีมือของไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันมันคิดได้แค่นี้ ไอ้คนที่มันสกปรก นะไม่ใช่เพียงแต่ร่างกายนะสมองจิตใจก็สกปรกไปด้วยนะเพราะฉะนั้นมันคิดได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะฮะ อย่างเดียวในเรื่องของความสกปรกก็ปล่อยมัน ผมผมไม่ต้องไปตามแก้หรือตามลบอะปล่อยให้มันคาอยู่อย่างนั้นสักสามสี่วันคุณวุฒิชัย
ครับ
เพื่อที่มันจะเสื่อมโดยในตัวของมันเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมไม่ต้องตอบโต้เลยไม่ต้องตอบโต้เขาเขาเห็นพฤติกรรมหยาบคายอย่างนี้น่ารังเกียจขนาดไหน เพราะจริงๆแล้วไอ้การออกมาต่อสู้เนี่ย ผมไม่ใช่ต่อสู้เนี่ย เพื่อที่จะแบ่งขั้วแบ่งข้างคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลือง ไอ้คนเสื้อแดงนี่ผมคิดว่าสนับสนุนเนี่ยไปตามกระแสไปตามความ ต้องการของมวลชนคนส่วนใหญ่ใช่ไหม ก็ไม่ว่ากันแต่จริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยผมมีประสบการณ์ต่อสู้ตั้งแต่สิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่เอาว่างั้นเถอะ ผมมองทะลุเลย ต้นตอของปัญหามันมีที่มาจาก ตัวเดียวอ่ะ ไอ้ตัวที่ กูไม่รู้กูไม่เห็นแต่แม่งเป็นทุกเรื่องไอ้ไอ้คนนี้ ที่เรียกว่าเป็นประมุขของประเทศ คนเดียว เพราะฉะนั้นเป้าหมายผมอยู่ที่คนนี้ ไอ้ไอ้พวกหมารับใช้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ผมผมจะไม่ให้ไป ให้ไม่ ให้ราคาไม่ให้สนใจเลยใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นพวกกปปสเนี่ยนำโดยสุเทพหรือพันธมิตรไอ้สนธิลิ้มพวกนี้ ผมน้อยครั้งนะคุณวุฒิไซที่จะพูดถึง
ครับ
คุณวุฒิไซรู้สึกจะเป็นพิธีกรคู่ของผมเนี่ย ตั้งแต่เริ่มมีสกายเลยไหมสกายที่เริ่มที่จะมาออกมาใหม่ๆเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ผมไม่เคยพูดถึงไอ้สปปสมัชชาป้องกันประชาธิปไตยปปชกตสบ้าบอยพวกนี้เพราะผมถือว่าพวกนี้มันเป็นแค่หมารับใช้ถูกไหม
ครับ
คุณไปปอแวกับมันเนี่ยเอาอย่างไม่ออกมาต่อต้านในการยึดอำนาจทำรัฐประหารสนธิ บุญยรัตน์กลิ่น แล้วยังไงมันเกษียณไปก็มีอนุพงษ์มาตอนนี้ก็มีมา รับช่วงต่อจากอนุพงษ์คือประยุทธ์จันทร์โอชา มันเป็นรุ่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 นขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันก็ยึดอำนาจอีกใช่ไหม ลบกันมันไม่สิ้น
ใช่ครับ
ไม่จบหรอกครับใช่ไหม
ครับ
และองค์กรอิสระนี่กี่ชุดกี่ชุดแล้วเลยพวกสารเสริญบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกนี้ผมมองข้ามหมดผมถือว่า โดยภาพรวมมันเป็นแค่หมารับใช้ สร้างความรำคาญให้ท่านนั่นเอง ถูกไหมพวกนี้แหละที่ทำให้เกิดความแตกแยกเนี่ยรุนแรงขึ้น ถูกไหม ไอ้การที่จะตัดสินพิจารณาความเนี่ยแบบ
ถูกครับ
ขาดความเป็นธรรมแบบขาดหลักของกฎหมาย ขาดหลักของคุณธรรมนะเพราะว่าเป็นการยัดเยียดข้อหายัดเยียดความผิดให้ใช่ไหม
ครับ
นี่ผมถือว่าเป็นหมารับใช้อย่างนั้นถูกไหมเพื่อประคองให้อำนาจประมุขเนี่ยอยู่ได้นาน แล้วพวกมันไม่ใช่ไม่ได้ประโยชน์นะ มันก็เกาะบัลลังก์หากิน ใช่ไหม แต่ว่าอย่าไปคิดว่าฉลาดนะเข้าถึงเจ้าได้ผมเคยเขียนขึ้น เฟซบุ๊ก ของผมเนี่ยบอกเข้าถึงเจ้าได้ก็หันหลังให้เจ้าได้ เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดของผมเนี่ยนะ มันเป็นสัจธรรมนะ ที่ใครลิอาจที่เราคบเจ้าได้แล้วมีประโยชน์มีมีอำนาจวาสนามีความเจริญรุ่งเรืองแบบชนิดก้าวกระโดดพวกนี้คุณจำเอาไว้เลย ครั้งหนึ่งในสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเคยกลางถึงขั้นว่านั่นนีนั่นนีเนี่ยนะ ถูกไหม มันกลางออกมาเนี่ย ต่อเนื่องเลยนะเกือบสิบปีแล้ว ไอ้สมัยที่เป็นพันธมิตรใหม่ๆเนี่ยมีคนติดกันเยอะแยะเนี่ยก่อกระแสคนชุมนุมเนี่ยนะ สามารถที่จะตึงมวลชนเนี่ยได้เป็นหมื่นเป็นแสนไม่นี่มีฝีมือนะมีความสามารถ ตำรวจ จะขยับปุ๊บมันจะชี้ไปที่ผ้าพันคอสีฟ้าจำได้นะแสดงแล้วเนี่ยมีคนสนับสนุนที่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วกันนะนานีนั่นหมายถึงว่าราชินีสิริกิติ์ถูกไหม
ครับ ครับ
อ่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ ชะตากรรมอันนี้หลายคนบอกโอ้ยเขาจับสนธิเนี่ย ไปสงบสติอารมณ์เท่านั้นแล้วเดี๋ยวก็คงคงต้องปล่อยออกมา ใช่ ไหมต่อเมื่อว่าไอ้ไอ้ไอ้คณะรัฐประหารคสชเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนนะงาน นี้ติดยาวนะ ตายในคุกเลยผมว่านะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าประวิตรวงษ์สุวรรณมา สนธิลิ้มต้องไป คุณรู้ไซ รู้ไหมไอ้การที่มีการยิงเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะ เป็นฝีมือเป็นคำสั่งของประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ไม่ทราบว่าคุณคุณนุไซเคยได้ยินได้ฟังนะ
ครับก็เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ
เออทีนี้ผมถามดูคนที่มัน เชี่ยวชาญไอ้ผู้รู้เนี่ย เกี่ยวกับการยิงเนี่ยว่าเอ๊ะยิงบ้าอะไรเนี่ยรถตู้คันหนึ่งเนี่ย กระสุนหมดไปสองร้อยกว่านัดเพราะมันมีปลอกกระสุนอยู่เต็มในกระบะท้ายรถเนี่ย ใช่ไหม มันเป็นไปได้ไงที่มันจะรอดตายเขาบอกเป็นไปได้เพราะว่า ไอ้ตอนที่รถเนี่ยปาดหน้ารถตู้ของสนธิลิม แต่มือปืนมันก็ลุกขึ้นมายืนอยู่ท้ายกระบะ รัวเลยนะรัวปืนเนี่ยทีนี้กระบะท้ายนี่มันสูงไง เพราะไอ้วิถีกระสุนที่มันยิงสาดใส่เนี่ยอยู่สูงกว่าไอ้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  รถตู้ของไอ้สนธิลิมที่นั่งมานี่ มันก็เลยลงที่พื้นหมดไง คุณผู้ชายนึกออกไหมภาพเนี่ย
ครับ
เออทีนี้พอหลังจากยิงสนธิลิมเนี่ยสนธิลิมมันก็รู้นะมันก็รู้เพราะว่ามันก็มีคบค้าพวก ในทหารใหญ่ เออไอ้สมัยก่อนนี่มันมันมันเข้าถึงสะพังจริงๆมันชอบเชิญสะพังไปกินข้าวที่เอ่อเอ่อ ที่สำนักพิมพ์ของมันเนี่ยบ้านท่าพระอาทิตย์เนี่ย เพราะไอ้ข่าวสารเนี่ย ทางการทหารเนี่ยมันก็สกัดจากการรู้ ลึกสมพอสมควรนะนะ หลังจากที่ยิงสนธิไม่ตายแล้วกลับกลายเป็นว่าประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเวลาไปตีกอล์ฟเนี่ยต้องมีบริการแปดคนสิบคน มันก็กลัวตายเหมือนกันคุณคุณคุณวุฒิ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นในคู่กรณีเนี่ยไอ้คนที่ประกาศสิทธิ์ยิงสนธิมา มันมันไม่ปล่อยให้สนธิ มาต่อต้านคัดค้านหรือเปิดโปงอะไรเป็นอุปสรรคต่อการ เสวยอำนาจของพวกมัน ใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องหาเรื่องเก็บ แต่จะเก็บเนี่ยนะในเรื่องของการ หมิ่น สถาบันหรือ หนึ่งหนึ่งสองอย่างที่สนธิเคยถูกยกเว้นใช่ไหมก็จะกลายเป็นเรื่องหักหานน้ำใจเหมือนแต่ว่าเอ๊ะเสร็จตึกก็ฆ่าโคตึกเขาก็เอาเรื่องเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เปลี่ยนแปลงไอ้ไอ้ข้อมูลของ บริษัทที่เข้าตลาดหลัก ครับซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่สิบกว่าปีมาแล้วแต่มันทำไมถึงต้องมารีบเร่งเนี่ยใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทัน นะครับ นี่เรื่องแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะมานำเสนอเนี่ยว่าเกิดเหตุของผมเนี่ย ไอ้กงสุลใหญ่เนี่ย โอ้โหประโคมข่าวออก ไทยรัฐออนไลน์ จะเอา ไอ้หน่วยข่าวกรองเนี่ยมาติดตามล่าผมผมก็เลย ก็เลยต้องออก